ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มาเปิดเตาแล้วนะครับ ครับไม้ถ่านก็ยุบ เหลือประมาณ แค่นี้นะครับ พอดีผมก็ ลืมขึ้นไปนะครับ ว่าต้องทำ รีวิวอัปเกรดนะครับ ก็ตักไปขึ้นไปได้ละสองเข่งนี่นะครับ ยังเป็นถ่านหัวงอกอยู่นะครับ ผมก็บอกว่ามันหัวตรงไหนคงจะ ต้อง ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าตรงนี้หรือปลาครับมีรอยแตกเยอะแยะนะครับ แต่ถ่านสุกทุกก้อนนะครับอันนี้ไม่ท่อนใหญ่นะครับ นี่ไม้ท่อนใหญ่นะครับ สุกนะครับ ที่เหลือก็คงปรับปรุงระบบอากาศนะครับเนาะ บ่คือมันรั่ว ถ่านสุกทุกก้อนนะครับ นี่ท่อนใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็บริเวณหน้าเตานะครับ ครับถือว่ายังไปได้ดีอยู่นะครับ ก็ต้องมีการปรับปรุงเรื่อยๆนะครับ ครับถ่านก็ยังเป็นสีสวยอยู่นะครับ ครับนี่เป็นไม้ลำไยนะครับ ทุกๆก้อนนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ได้ขึ้นมา ประมาณสามเข่งแล้วนะครับ สามเข่งนะครับ ครับ มันมีรอยแตกรอยร้าวนี่นะครับที่ผมปั้นดินนี่นะครับ ทำให้อากาศเล็ดลอดเข้าได้อยู่นะครับ <coughs> ครับ อันนี้รุ่นไงสุกว่าไม่สุกมามาดูกัน โอ้ สุกถึงไหนครับ